คุณเคยสงสัยไหมทำไมชาวอียิปต์โบราณถึงยกย่องแมวให้เป็นเทพเจ้า ทำไมตำนานทั่วโลกถึงบอกว่าแมวมี เก้า ชีวิต และทำไมเวลาที่คุณไม่สบายหรือรู้สึกแย่ที่สุด เจ้าก้อนขนที่ดูหยิ่งยโสตัวนี้ถึงชอบเดินมานั่งทับบนตัวคุณ แล้วส่งเสียงประหลาดประหลาดออกมา เสียงกรืดกรืดในลำคอที่เราเรียกว่าเสียงคราง หรือ purr นี้ มนุษย์เราเข้าใจมาตลอดว่ามันคือเสียงแห่งความสุข มันคือรอยยิ้มของแมว แต่ถ้าผมบอกคุณว่านั่นคือคำโกหกคำโตล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความจริงแล้วเสียงครางนี้ไม่ใช่การแสดงความรัก แต่เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงที่ธรรมชาติซ่อนไว้ในตัวสัตว์นักล่า เทคโนโลยีที่สามารถสมานกระดูกที่แตกหัก ซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ฉีกขาด และอาจเป็นความลับที่ทำให้พวกมันรอดตายจากการตกตึกสูงได้อย่างปาฏิหาริย์จนเราเรียกว่า เก้า ชีวิต วันนี้ถอดรหัสจักรวาลจะพาคุณดำดิ่งลงไปใต้เส้นขนปุกปุย เพื่อฟังเสียงที่สั่นสะเทือนไปถึงระดับเซลล์ เราจะไปพิสูจน์กันว่า แมวมีพลังจิตรักษาตัวเองได้จริงหรือ หรือนี่คือสุดยอดวิศวกรรมชีวภาพที่นาซายังต้องอิจฉา ก่อนจะไปถึงเรื่องพลังพิเศษ เราต้องมองแมวในมุมใหม่ก่อนครับ ลืมภาพแมวอ้วนขี้เซาไปซะ ในมุมมองของชีววิทยา แมวคือเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบ พวกมันถูกออกแบบมาเพื่อการลอบสังหารที่เงียบเชียบ กล้ามเนื้อที่ระเบิดพลังได้ฉับพลัน และกระดูกที่ยืดหยุ่นเหมือนยางยืด แต่การเป็นนักล่าแบบ solo player หรือฉายเดี่ยวนั้น มีข้อเสียร้ายแรงครับ ในป่าถ้าคุณเจ็บเท่ากับคุณตาย แมวไม่มีฝูงเหมือนหมาป่าที่จะคอยหาอาหารมาป้อนเวลาป่วย ถ้าขาหักหรือกล้ามเนื้อฉีก มันต้องรีบรักษาตัวเองให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะกลายเป็นเหยื่อซะเอง และนี่คือจุดที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เรามักคิดว่าแมวครางเมื่อมันมีความสุข เวลาเราเกาพุงหรือให้อาหาร แต่สัตวแพทย์ทั่วโลกยืนยันตรงกันว่า แมวยังส่งเสียงครางในเวลาที่พวกมันเจ็บปวดที่สุดด้วยครับ แมวครางตอนที่มันขาหัก แมวครางตอนที่มันกำลังจะตาย และแม่แมวครางอย่างบ้าคลั่งในขณะที่กำลังเจ็บปวดจากการคลอดลูก คำถามคือ ถ้า purr คือเสียงแห่งความสุข แล้วทำไมมันถึงดังขึ้นในเวลาที่ร่างกายวิกฤตที่สุด หรือว่าจริง ๆ แล้วมันกำลังเปิดสวิตช์โหมดรักษาตัวเองอยู่กันแน่ เพื่อไขปริศนานี้เราต้องเลิกมองมันเป็นเสียง แต่ต้องมองมันเป็นความถี่ครับ จากการวัดคลื่นเสียง เสียงครางของแมวบ้านมีความถี่ต่ำอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวเลขนี้สำคัญยังไง มันดันไปตรงกับตัวเลขมหัศจรรย์ทางการแพทย์พอดีเป๊ะเลยครับ มีการวิจัยด้านชีวสวนศาสตร์ พบว่าความถี่ในช่วง ยี่สิบถึงห้าสิบ เฮิรตซ์คือกุญแจสำคัญที่กระตุ้นการทำงานของออสทีโอบลาสต์หรือเซลล์สร้างกระดูก พูดง่ายๆ คือ แรงสั่นสะเทือนในระดับนี้ไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกจั๊กจี้ แต่มันไปกระตุ้นให้กระดูกแข็งตัวและสมานตัวเร็วขึ้นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แมวเป็นสัตว์ที่นอนเยอะมาก วันละ สิบหกถึงยี่สิบ ชั่วโมง ตามกฎของชีววิทยา สัตว์ที่ไม่ได้ขยับตัวนานๆ มวลกระดูกจะบางลง กล้ามเนื้อจะฝ่อ เหมือนผู้ป่วยติดเตียง หรือนักบินอวกาศในสภาวะไร้น้ำหนัก แต่แมวกลับไม่มีปัญหานี้เลย พวกมันนอนทั้งวัน แต่พอตื่นปุ๊บ ก็สามารถกระโดดตึกสองชั้นได้ทันทีโดยกระดูกไม่หัก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการนอนครางกรืดๆนี้ของมัน คือการออกกำลังกายกระดูกโดยไม่ต้องขยับตัว แรงสั่นสะเทือนระดับต่ำทำหน้าที่หล่อเลี้ยงมวลกระดูกให้แข็งแกร่งอยู่เสมอ แม้ในยามหลับใหล นี่คือระบบ Autopilot Maintenance หรือการซ่อมบำรุงอัตโนมัติที่ธรรมชาติติดตั้งมาให้ครับ แต่ความมหัศจรรย์ไม่ได้หยุดแค่กระดูก ช่วงความถี่ที่กว้างขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ยังมีผลต่อเนื้อเยื่ออ่อนด้วย มีงานวิจัยระบุว่าความถี่ในย่านนี้ช่วยลดอาการบวมและอักเสบ ซ่อมแซมเอ็นและกล้ามเนื้อ และที่สำคัญที่สุดคือ กระตุ้นการหลั่งสารระงับปวดตามธรรมชาติในสมอง
นั่นจึงเป็นคำตอบว่าทำไมแมวที่บาดเจ็บสาหัส หรือกำลังจะสิ้นใจถึงยังนอนคราง มันไม่ได้ครางเพราะมีความสุข แต่มันกำลังทำสมาธิบำบัดเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดให้ตัวเองอยู่ มันคือกลไกการเอาตัวรอดเฮือกสุดท้าย เพื่อประคองร่างกายที่แตกสลายให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เกร็ดที่น่าสนใจคือ ไม่ใช่แมวทุกชนิดที่ทำแบบนี้ได้ครับ ในอาณาจักรแมวเราแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือแมวที่คำรามได้ เช่น สิงโต เสือ กับแมวที่ครางได้ เช่น แมวบ้าน เสือชีต้า เสือพูม่า ธรรมชาติบังคับให้เลือกครับ เพราะโครงสร้างกระดูกไฮออยในคอของพวกมันต่างกัน สิงโตเลือกเสียงคำรามเพื่อประกาศศักดา ปกครองฝูง แต่แมวตัวเล็กที่ต้องหลบซ่อนและเอาตัวรอดลำพัง เลือกเสียงครางเพื่อรักษาตัวเอง นี่คือวิวัฒนาการที่เลือกข้างระหว่างอำนาจกับการฟื้นฟู แล้วเรื่องนี้เกี่ยวยังไงกับเรา จำตอนต้นคลิปที่ผมบอกว่า แมวชอบมานอนบนตัวเราเวลาเราป่วยได้ไหมครับ แม้แมวจะทำเพื่อตัวเองเป็นหลัก แต่ข่าวดีคือ คลื่นความถี่นี้ส่งผ่านมาถึงเราได้ด้วยครับ เหมือนเราเอาเครื่องมือกายภาพบำบัดมาวางบนตัก มีสถิติที่น่าทึ่งระบุว่า เจ้าของแมวมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมอง น้อยกว่าคนที่ไม่เลี้ยงแมวถึง สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งมาจากความผ่อนคลายทางใจ แต่ในทางฟิสิกส์ แรงสั่นสะเทือน ยี่สิบถึงห้าสิบ เฮิรตซ์จากตัวแมว ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยให้กล้ามเนื้อของมนุษย์คลายตัว และช่วย heal กระดูกของเราได้จริง ๆ ในวงการแพทย์สมัยใหม่ มีการใช้ vibration therapy เพื่อรักษานักกีฬา หรือช่วยคนแก่กระดูกพรุน แต่ธรรมชาติได้สร้างเครื่องมือนี้มานานแล้ว ในรูปแบบของก้อนขนที่กินปลาทูเป็นอาหาร เรามักมองหาเทคโนโลยีรักษาโรคที่ล้ำสมัย มองหายาอายุวัฒนะจากห้องแลบ แต่บางทีวิศวกรรมที่ซับซ้อนที่สุด อาจนอนขดตัวอยู่ที่ปลายเท้าของคุณในตอนนี้ แมวอาจไม่ได้มีเวทมนต์คาถา หรือมีเก้าชีวิตในแบบนิยายแฟนตาซี แต่มันมีพลังฟิสิกส์ที่วิวัฒนาการคัดสรรมานับล้านปี เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆ นี้ เอาชนะความเจ็บปวด และยืนหยัดอยู่ได้ในโลกที่โหดร้าย ดังนั้น ครั้งต่อไปที่แมวของคุณกระโดดขึ้นมาบนตัก แล้วเริ่มเครื่องยนต์ กรืด กรืด อย่าเพิ่งรำคาญ หรือคิดแค่ว่ามันกำลังอ้อนขอขนม ให้ลองหลับตาและรับรู้ถึงพลังงานนั้น เพราะมันกำลังแบ่งปันความลับแห่งการรักษาจากจักรวาลให้กับคุณ สำหรับวันนี้ถอดรหัสจักรวาลขอตัวไปให้แมวบำบัดก่อนครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งใกล้ตัวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า หมอแมวที่บ้านของคุณเคยรักษาใจหรือรักษากายคุณบ้างไหมครับ สวัสดีครับ